ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน สำหรับวันนี้จะนำทุกท่าน มาสร้างบุญง่ายๆที่หลายคนมองข้าม อานิสงส์มากมายทั้งคนอยู่และผู้ล่วงลับ ด้วยการถวายสังฆทาน ท่านผู้ฟังทราบไหม การถวายสังฆทาน เป็นการทำบุญที่คนไทยเชื่อกัน ว่าเป็นการทำทานที่ได้บุญมาก เพราะสังฆทาน เป็นการถวายทานที่ไม่ระบุเฉพาะ ว่าเป็นพระสงฆ์รูปใด ผู้ที่ประสงค์จะทำทาน จะเตรียมสิ่งของที่จะถวายทาน เมื่อพร้อมแล้วก็นำไปยังวัด บอกท่านเจ้าอาวาส หรือพระสงฆ์ที่นั่น ว่าต้องการถวายสังฆทาน แล้วท่านจะนิมนต์พระสงฆ์รูปใดมารับสังฆทานก็ได้ หรือจะเตรียมของ แล้วนำของไปยังวัด ไปพบพระสงฆ์รูปใด ก็แจ้งความจำนงขอถวายสังฆทาน ท่านก็จะทำพิธีรับสังฆทาน ถ้าหากกำหนดว่าจะถวายแก่พระสงฆ์รูปใดรูปหนึ่ง การทานนั้นก็ไม่เป็นสังฆทานนั่นเอง ถ้าต้องการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ผู้ใด ผู้ถวายทาน ก็มักจะบอกหรือเขียนชื่อนามสกุลให้แก่พระภิกษุ เพื่อท่านจะได้ทำพิธี อุทิศส่วนกุศลไปยังผู้ที่บอกชื่อนั้นๆ การทำสังฆทานนั้น หากมีกำลังปัจจัย ก็ขอแนะนำ ว่าควรทำให้ครบทั้งปัจจัยสี่ ซึ่งก็มีอาหารคาวหวาน ให้ครบถ้วน มีน้ำสะอาด เครื่องนุ่งห่ม ซึ่งก็คือเครื่องบวช ยารักษาโรค ที่อยู่อาศัย เพิ่มพระพุทธรูปประจำวันเกิด และหนังสือธรรมะเข้าไปด้วย เพื่อให้จิตใจของเจ้ากรรมนายเวร ช่วยให้เขาได้เข้าใจในรสพระธรรม เพื่อให้เขามีจิตใจที่เย็นสบาย พ้นทุกข์ การทำบุญถวายสังฆทานนั้น ให้อานิสงส์ยิ่งใหญ่มาก หากเราทำถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นสังฆทานที่สร้างกุศลเพื่อตนเอง หรือสังฆทานอุทิศให้แก่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว ให้เราตั้งใจจัดหา ซื้อของตามปัจจัยที่เรามี อย่าให้เราได้เดือดร้อน เพราะการทำบุญ ให้ทำตามกำลัง เมื่อได้ของครบแล้ว เราก็หาวัดที่ท่านปฏิบัติ หรือวัดที่ตนเองศรัทธา ให้ทำสังฆทาน ถ้าหากจะดีแล้ว ของที่จะถวายสังฆทานนั้น ควรประกอบไปด้วยของ สิบเอ็ด ข้อดังนี้ หนึ่ง ข้าวสวย อาหารสด เช่นข้าวต้ม กระเพาะปลา ก๋วยจั๊บ ผัดผักรวม มังสวิรัติ ควรมีอาหารประมาณสามประเภท ควรมีอาหารแห้งด้วย ซึ่งประกอบไปด้วย ข้าวสาร ปลากระป๋อง หรืออาหารแห้งสำเร็จรูปอื่นๆ หรือสิ่งที่จะให้โรงครัวประกอบอาหารได้ เช่นน้ำปลา ซอส ซีอิ๊ว เพราะบางวัดนั้น ท่านมีโรงครัว หากทำสังฆทานอุทิศให้แก่ผู้ที่ล่วงลับนั้น ก็ให้ทำอาหารที่คนตายเขาชอบก็ได้ แต่หากทำเพื่อตนเองสร้างบุญ ก็เอาสิ่งที่เราทานเราชอบ อานิสงส์ที่จะได้รับ ก็คือมีร่างกายที่สมบูรณ์ ไปไหนมาไหนก็ไม่อดอยาก สอง น้ำสะอาด อานิสงส์ที่จะได้รับ ก็คือมีน้ำดื่ม ไม่ขาดแคลนน้ำใช้ หากเรายังไม่ตาย สาม รองเท้าหนึ่งคู่ อานิสงส์ที่จะได้รับ คือจะมีสัมผัสที่ดีขึ้น เท้าเดินเหินสะดวก หากตายไปก็จะมียานพาหนะทิพย์สะดวกสบาย เชื่อว่าการให้ยานพาหะ ถือว่าให้ความสุข แค่รองเท้าหนึ่งคู่ ญาติเราที่ตายมาโมทนาเอา เขาก็จะมีความสุขขึ้นมาก สี่ จีวร อังสะ สบง รัดประคต ในสิ่งนี้หากเรามีทรัพย์น้อย ก็ให้ทำบุญแทนโดยใช้ผ้าเช็ดหน้าหนึ่งผืน ก็ได้เช่นกัน อานิสงส์ในสิ่งนี้ที่เราจะได้รับ ก็คือไม่ขาดแคลนเครื่องนุ่งห่ม และเมื่อใส่อะไร ก็จะรู้สึกดูดี ผิวพรรณงดงาม ผู้ที่ล่วงลับก็จะได้มีเสื้อผ้าเป็นเครื่องทรงทิพย์ ห้า ยารักษาโรค อานิสงส์ที่จะได้รับ ก็คือถ้าหากเรามีโรค หรือโรคที่เราเป็นอยู่นั้น ก็จะบรรเทาเบาบางลง หก เสื่อ สาด เครื่องปูลาด อาสนะสงฆ์ อานิสงส์ที่จะได้รับ คือฐานะเราจะไม่ตกต่ำ อย่างน้อยๆก็เท่าเดิม ฐานะทรงตัว และถ้าหากเราทำการภาวนาใดๆ เราก็จะได้ผลไว เข้าสมาธิได้เร็ว หากเกิดชาติหน้า ก็จะเกิดไปเป็นผู้ที่สูงศักดิ์ เจ็ด หนังสือ มนต์พิธีแปล อานิสงส์ที่จะได้รับ คือจะทำให้เรามีสติปัญญาที่เพิ่มขึ้น ทั้งทางโลกและทางธรรม และเป็นการช่วยสืบต่อพระพุทธศาสนาด้วย แปด พระหรือพระพุทธรูปปางวันเกิดของเรา หรือคนที่เราจะอุทิศให้ ขนาดตั้งแต่เจ็ดนิ้วขึ้นไป อานิสงส์ที่จะได้รับ คือสุขภาพกายของเราจะดีขึ้น หรือทรงตัว รูปงามขึ้น มีความเด่นท่ามกลางฝูงชน มีเสน่ห์ขึ้น เก้า ร่ม อานิสงส์ที่จะได้รับนั้น คืออยู่ที่ไหนก็จะไม่เดือดร้อน สุขสบาย มีที่พึ่งร่มเย็น หากเมื่อผีหมดธนาแล้ว เขาก็จะมีที่พักพิงร่มเย็น สิบ เงินประมาณหนึ่งร้อยบาทใส่ซอง แล้วเขียนด้วยประโยคที่ว่า ใช้ในกิจสงฆ์ส่วนรวมได้หมดทุกอย่าง หากท่านนำไปซื้อข้าวของ มาทำภัตตาหารให้พระให้เณร เราก็ได้บุญสังฆทาน หากท่านนำไปสร้างโบสถ์ เราจะได้บุญวิหารทาน เงินส่วนนี้จึงสำคัญมาก จะหนุนนำให้เราได้ลาภลอย และ สิบเอ็ด ทานอื่นๆที่ควรมี เช่นสบู่ ผงซักฟอก น้ำยาล้างห้องน้ำ ไม้ถูพื้น แปรงล้างห้องน้ำ อานิสงส์ที่จะได้รับ จะทำให้ผิวพรรณดูดีขึ้น นวลเนียนสวยขึ้น หากมีโรคที่เป็นอยู่ โรคนั้นก็จะทุเลาเบาบางลง เชื่อได้ว่าไม้กวาดนั้น จะทำให้เราผิวงามพิเศษ เหมือนพระนางโรหินี ท่านผู้ฟังครับ หากทำได้ครบตามนี้ทั้ง สิบเอ็ด ข้อ ท่านจะได้อานิสงส์มากมาย หากทำให้ผู้อื่น หรือผู้ที่ล่วงลับ ก็จะช่วยเขาได้มาก จากภพภูมิที่ลำบากอยู่ ก็จะสามารถเลื่อนภพภูมิขึ้นไปได้ แล้วเพียบพร้อมไปด้วยทิพยสมบัติ หากทำให้ตนเองหรือครอบครัว ก็จะหนุนดวงโชคลาภของเราขึ้นมาก ทั้งทางโลกและทางธรรม ทำการงานใดๆ ก็จะคล่องตัวไปทุกอย่าง ถ้าต้องการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ผู้ใด ผู้ถวายทาน ก็มักจะบอกหรือเขียนชื่อ นามสกุล ให้แก่พระภิกษุ เพื่อท่านจะได้ทำพิธีอุทิศส่วนกุศล ไปยังผู้ที่บอกชื่อนั้นๆ การทำพิธีถวายสังฆทานนี้ นับว่าไม่มีอะไรยุ่งยากเลย เมื่อนำสิ่งของไปวัด และพระสงฆ์รู้ความประสงค์ ท่านก็จะให้จุดธูปเทียน แล้วก็ว่านโมสามจบ แล้วกล่าวถวายสังฆทาน ดังนี้ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยังพันเต ภัตตานิ สปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ซึ่งภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ จากนั้นพระสงฆ์จบ จะสาธุ แล้วก็ถวายของที่ถวายสังฆทานทั้งหมดให้ท่าน แล้วท่านก็จะให้ศีลให้พร ยะถาสัพพี ผู้ถวายสังฆทานก็กรวดน้ำ แผ่ส่วนบุญกุศล เป็นอันเสร็จพิธี ทำบุญถวายสังฆทาน ท่านผู้ฟังครับ ท้ายนี้อยากจะขอฝาก ในส่วนของชุดสังฆทานนั้น การจะทำทานด้วยสังฆทานให้ได้อานิสงส์มากๆ เราควรจะจัดเครื่องใช้ ในทายธรรมเหล่านั้นด้วยตัวเอง และเวลาจะถวาย ก็ต้องไม่จำเพาะเจาะจงให้กับพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง ขอให้เป็นส่วนรวม จึงจะนับได้ว่า เป็นการถวายสังฆทานใหญ่ที่แท้จริง ถ้าไม่มีเวลาไปหาซื้อของทำเป็นชุด ก็ควรจะดูสิ่งของต่างๆว่าดี หรือมีคุณภาพหรือไม่ และเป็นสิ่งที่พระภิกษุสงฆ์ท่าน ได้ใช้จริงหรือไม่ ควรจะถวายสิ่งของที่มีคุณภาพ และตรงประโยชน์กับพระสงฆ์ด้วย เพราะในยุคปัจจุบันนี้ นิยมซื้อถังเหลืองต่างๆ ซึ่งไม่ทราบถึงคุณภาพ และวันเดือนปีที่ทางร้านจัดทำ และพ่อค้าแม่ค้าบางคน ก็เห็นแก่ตัว นำเอาสิ่งของที่หมดคุณภาพ หมดอายุแล้วมาใส่ไว้ พอเราถวายไป พระสงฆ์ท่านก็ใช้ประโยชน์ไม่ได้ กลับกลายเป็นว่าทานที่เราทำนั้น กลายเป็นทาสทาน เป็นทานชั้นเลว ที่แทบจะไม่เกิดอานิสงส์บุญเลย ท่านผู้ฟังครับ ที่ผมได้แนะนำนี้ ไม่ใช่ให้ไปเสียเงินมากๆ เพราะการทำเอง โดยรวมทั้งหมดนั้นต้องใช้เงินพอสมควร แต่ถ้าพอจะมีเงินก็ทำเองได้ แล้วแต่ใจปรารถนา ขอให้จำให้มั่น ว่าหลังจากทำบุญทุกครั้ง ต้องตั้งจิตอธิษฐานรวมบุญ แล้วอุทิศบุญไป และควรกรวดน้ำหลังทำบุญทุกครั้ง ถ้าจิตยังไม่มีกำลังพอ คำกรวดน้ำนั้นไม่ต้องเป็นภาษาบาลีก็ได้ เป็นคำง่ายๆ ที่เรากลั่นออกมาจากจิตใจของเราจริงๆ ที่จะอุทิศให้ท่านทั้งหลาย อย่างเช่น ขออุทิศบุญกุศลนี้ แด่พ่อแม่ ปู่ย่าตายาย ผู้มีพระคุณ พรหมเทพเทวดาทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย โดยเฉพาะ ให้เราระบุชื่อลงไปเลย หากท่านต้องการอุทิศให้เขา หรือใครเพื่อลดกรรม ที่ทำกับเขา หรือจะเป็นการเชื่อมบุญกัน เพื่อให้ทุกอย่างที่ทำด้วยกันนั้นสำเร็จ และขอให้แม่พระธรณี และปวงเทพเทวาทั้งหลาย โปรดเป็นสักขีพยาน ในการสร้างบุญของข้าพเจ้าในครั้งนี้ นี่ก็เป็นการกรวดน้ำที่มีกำลังมากพอ และตรงประเด็นตามที่เราต้องการ เมื่อกรวดน้ำเสร็จแล้ว เราก็นำน้ำนั้น ไปลดลงดินที่ใต้ต้นไม้ เพื่อให้พระแม่ธรณี และปวงเทพเทวา ท่านเป็นสักขีพยาน ในการทำบุญครั้งนี้ ครูบาอาจารย์ท่านว่า บุญกุศลที่เกิดขึ้นฉับพลันทันที ก็คือความสุข มีกำลังใจที่ดี เพื่อต่อสู้ชีวิต บุญกุศลที่รอส่งผล ก็คือความสุข ความเจริญในทุกสถาน ทั้งในภพนี้และในภพภูมิที่จะไปเกิดอีกครั้ง นอกจากจะได้อานิสงส์ผลบุญแล้ว จึงเป็นการช่วยทำนุบำรุงศาสนา และประเพณีไทยให้คงอยู่สืบต่อไป น้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ ขอบพระคุณเนื้อหา ที่มาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศล ที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผล ประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ